เรื่องราวของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วอาจจะเป็นแค่บทสุดท้ายของมหากาพย์ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการตรัสรู้ของพระองค์เนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของสายธารแห่งการตื่นรู้ที่แบบ โห สืบทอดกันมาอย่างยาวนานมากครับ แล้วทีนี้คำถามก็คือ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากตรงไหนกันแน่ เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย เอาละครับคำถามแรกเลยที่เราต้องมาคุยกันก่อนเลยก็คือ พระสมณะโคดมพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกและเป็นพระองค์เดียวจริง ๆ หรือเปล่าอืมคือความเชื่อที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องถูกท้าทายด้วยข้อมูลที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ ตามบันทึกในพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่ ยี่สิบแปด ในสายการตรัสรู้ที่ยาวนานมากครับ ยี่สิบแปด พระองค์ คือตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อประวัติศาสตร์ทางจิตวิญญาณไปแบบพลิกฝ่ามือเลย โอเคครับ มาดูกันที่ส่วนแรก สายธารแห่งพระพุทธะ คือเพื่อที่จะเข้าใจว่าสายธารนี้มันยาวนานขนาดไหนนะครับ เราต้องโยนเรื่องเวลาแบบที่เราเข้าใจกันในชีวิตประจำวันทิ้งไปก่อนเลย แล้วมาทำความรู้จักกับเวลาในสเกลที่มันใหญ่มากๆ คือเวลาระดับจักรวาลกันครับ มาต่อกันที่ส่วนที่ สอง นะครับ ชีพจรแห่งจักรวาล หรือก็คือกฎเกณฑ์ของเวลาในระดับคอสมิกนั่นเองครับ คือในจักรวาลนี้เนี่ยเวลาไม่ได้ไหลไปเรื่อยๆ เป็นเส้นตรงนะครับ แต่มันมีกฎเกณฑ์ มีจังหวะของมันเอง และที่สำคัญคือมันมีกฎที่กำหนดด้วยว่า พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นได้ตอนไหน หน่วยเวลาพื้นฐานที่สุดเลยนะครับ ที่เราต้องรู้จักกันก่อนเลยก็คือคำว่ากัปครับหนึ่งกัปเนี่ยมันก็คือช่วงอายุขัยของจักรวาลหนึ่งรอบเลยนะครับ ตั้งแต่เกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นช่วงเวลาที่โอ้โหมันยาวนานจนเราแทบจะจินตนาการตามไม่ถูกเลยทีเดียวครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าหนึ่งกัปมันยาวนานขนาดไหน มันมีคำอุปมาที่แบบน่าทึ่งมากครับ ลองจินตนาการตามมาดูนะครับ มีภูเขาหินแท่งทึบลูกหนึ่ง สูง สิบหก กิโลเมตร แล้วทุกๆร้อยปี จะมีเทวดาเอาผ้าทิพย์ที่บางเบามากๆ มาลูบที่ภูเขานี้แค่ครั้งเดียว คำถามคือ นานแค่ไหนกว่าภูเขาลูกนี้จะสึกกร่อนจนราบเรียบเป็นหน้ากลอง คือเวลาที่ใช้ทั้งหมดนั้นนะครับ ยังน้อยกว่าหนึ่งกัปเลย นี่แหละครับสเกลเวลาที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ มันแบบเหนือจินตนาการของเราไปไกลมากจริง ๆ ครับ ทีนี้ครับมันมีกลไกที่สำคัญมากๆ อย่างหนึ่งในจักรวาลนี้เลยก็คือ อายุขัยของมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ค่าที่ตายตัวนะครับ แต่มันจะแกว่งขึ้นแกว่งลง ตามระดับศีลธรรมของคนในสังคมนั้นๆ เลย คือถ้าช่วงไหนคนมีศีลธรรมดี อายุขัยก็จะยืนยาวมากๆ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 จนแบบนับไม่ถ้วนเลยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กิเลสมันครอบงำมากๆ อายุขัยก็จะลดลงฮวบจนถึงจุดต่ำสุดที่ สิบ ปีเท่านั้นเอง และนี่แหละครับคือกฎข้อที่สำคัญที่สุดเลย พระพุทธเจ้าจะไม่อุบัติขึ้นในยุคที่มนุษย์อายุยืนเกินแสนปี เพราะอะไร เพราะว่าคนจะไม่ค่อยเห็นทุกข์จากการแก่ การเจ็บ การตาย มันไกลตัวเกินไป แต่ในทางกลับกัน พระองค์ก็ไม่อุบัติขึ้นในช่วงที่อายุขัยต่ำกว่าร้อยปีเหมือนกันครับ เพราะว่ายุคนั้นกิเลสของผู้คนมันจะหนาแน่นเกินไป สังคมวุ่นวายเกินกว่าจะฟังธรรมได้ ดังนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมจริง ๆ ที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้เนี่ย มันเลยมีจำกัดมากๆเลยครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่ สาม กันแล้ว ช่วงเวลาสำคัญ หรือก็คือการเดินทางข้ามกาลเวลานั่นเอง พอเราเข้าใจเรื่องกฎของเวลาคร่าวๆแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์การเดินทางของพระโพธิสัตว์กันดีกว่าว่า ท่านบำเพ็ญบารมีข้ามกัปที่แสนยาวนานนี้มายังไงบ้าง ไทม์ไลน์นี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของการเดินทางได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคำพยากรณ์ครั้งแรกสุดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ สี่ อสงไขยกับอีกแสนกัปที่แล้ว นานมาก จากนั้นเราจะเห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันเริ่มเกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้น จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันของเราที่มีชื่อเรียกเฉพาะว่าภัทรกัปครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเริ่มต้นขึ้นในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ที่ สี่ ที่มีพระนามว่าพระทีปังกรพุทธเจ้า ในยุคของท่านเนี่ยนะครับมนุษย์มีอายุขัยยืนยาวถึง หนึ่งแสนปี ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่พอดีเป๊ะอยู่ในหน้าต่างแห่งพุทธกาลที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ และนี่คือฉากที่เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของมหากาพย์นี้เลยครับ สุเมธดาบส ซึ่งก็คืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี่เอง ท่านได้แสดงความเคารพอย่างสูงสุดด้วยการยอมสละร่างกายของตัวเอง นอนทอดเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าเสด็จข้ามโคลนไป และด้วยจิตที่ตั้งมั่นขนาดนั้นแหละครับ พระทีปังกรพุทธเจ้าจึงได้ประทานสิ่งที่เรียกว่านิยตพยากรณ์ หรือก็คือคำทำนายที่แน่นอนเป็นครั้งแรกเลยว่า ในอนาคตดาบสท่านนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน พอได้รับพยากรณ์แล้ว การเดินทางเพื่อบำเพ็ญบารมีที่ยาวนานก็เริ่มต้นขึ้นครับ เกิดในภพภูมิต่างๆ นับไม่ถ้วน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในยุคของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นจอมทัพของเหล่ายักษ์ที่มีฤทธิ์มากนะครับ และก็ได้สร้างบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ในชาตินั้น หรืออย่างในยุคของพระปทุมพุทธเจ้า พระองค์ก็ไปเกิดเป็นพญาราชสีห์ครับ พอเห็นพระพุทธเจ้ากำลังเข้าสมาธิอยู่ ก็ได้เฝ้าอารักขา แล้วก็ส่งเสียงคำรามสรรเสริญคุณของพระพุทธองค์อยู่แบบนั้น ตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืนเลยครับ และชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้าเรานี่เองครับ ในชาตินั้นท่านเกิดเป็นมานพชื่อว่าโชติปาละ ได้ออกบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญบารมีจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ สี่ ยุคสมัยของเราภัทรกัปซึ่งเป็นยุคที่มีทั้งความพิเศษและความเร่งด่วนอยู่ในตัวครับ และแล้วการเดินทางข้ามกาลเวลาอันยาวนานก็นำเรามาถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่ต้องบอกว่าพิเศษและสำคัญมากๆเลยครับ ยุคของเราเนี่ยมีชื่อเรียกเฉพาะว่าภัทรกัปครับ ซึ่งแปลว่ากัปที่เจริญ หรือกัปที่ประเสริฐที่สุด ถามว่าทำไมถึงประเสริฐ ก็เพราะว่าเป็นกัปที่หาได้ยากมากๆ ที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นถึง ห้า พระองค์ ในกัปเดียวกันครับ และที่สำคัญคือ เรานี้แหละครับ คือคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลานั้นพอดี แต่ว่านะครับ ความพิเศษนี้มันก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆเลย ลองดูความแตกต่างตรงนี้สิครับ ในสมัยของพระกัสสปพุทธเจ้า คือองค์ก่อนหน้าเราเนี่ย มนุษย์มีอายุขัยตั้ง สองหมื่น ปีนะครับ แต่พอมาถึงยุคของพระโคตมพุทธเจ้า อายุขัยกลับลดลงฮวบ เหลือแค่ร้อยปีเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ถือว่าสั้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบในระดับจักรวาล และจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ อายุขัยที่สั้นลงเนี่ย ในทางธรรมแล้วไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสทองเลยทีเดียว เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ ก็เพราะว่ามันทำให้ความทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บตายเนี่ย มันปรากฏชัดเจน มันเร่งด่วน จนเราจะเพิกเฉยไม่ได้ มันทำให้ผู้คนเห็นสัจธรรมได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่เหมือนยุคที่คนอายุยืนเป็นหมื่นๆปี ที่ความตายมันดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆ เอาล่ะครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว แล้วเรื่องราวมหากาพย์ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง คือมันไม่ใช่แค่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมาเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับแผนที่ที่ให้แง่คิดเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆกับพวกเรา นี่คือประเด็นสำคัญๆที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ อย่างแรกเลยศีลธรรมของส่วนรวมมีผลโดยตรงต่อโลกทางกายภาพและอายุขัยของเรา อย่างที่สอง การตรัสรู้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือสัจธรรมที่เป็นสากลที่ถูกค้นพบซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแต่ละยุคสมัย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือยุคสมัยที่อายุสั้นและเต็มไปด้วยความทุกข์แบบเรานี่แหละครับ คือโอกาสที่ดีที่สุดที่ทรงพลังที่สุดในการเข้าถึงธรรมะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ยังไม่จบลงนะครับ วัฏจักรนี้มันยังคงหมุนต่อไปเรื่อยๆในอนาคต หลังจากที่โลกของเราผ่านยุคเสื่อมไปแล้ว และกลับมาเจริญขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งมนุษย์มีอายุขัยกลับไปยืนยาวถึง แปดหมื่น ปี ตอนนั้นล่ะครับ พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า องค์สุดท้ายของภัทรกัปนี้ คือพระศรีอริยเมตไตรก็จะอุบัติขึ้นมา และนี่คือคำถามสุดท้ายนะครับ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกัน ถ้าการกระทำโดยรวมของพวกเราเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ อายุขัยที่สั้นอย่างน่าใจหายในยุคของเราเนี่ยมันกำลังสะท้อนภาพอะไรอยู่ และที่สำคัญไปกว่านั้น มันกำลังมอบโอกาสที่พิเศษสุดๆอะไร ให้กับพวกเราแต่ละคนในตอนนี้บ้างครับ